เกินน้ำปลาพอง
อืม
หัวหอมพริก
ทั้งแห้ง
หัวหอมพริก
มองกองจอม
เกลือหวาน
เกลือหวาน นี่เป็นห้องวัดตามทั้งเนี่ย
ตำชอม
ฮะ
ตำเสียงพอ
หมักช่องพอเอาลง
อันนี้ใส่ถั่วดิน
ถั่วดินทั้งแห้ง
ถั่วดินใส่
นี่กะปิ
เอาอะไรเอาอะไรหนังแบบฮะในทาง
ใส่งาปี้
งาปี้
กะปิอันนี้
กะปิ ทั้งแห้ง
อันนี้
ไหน
ข้าวซอม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มันใช่มะเขือซ้อมอ่ะ
มะเขือซอมผานชายแดง
ผานเขาเรียกว่าผานนะ
ผาน
ปาดอีกอ่ะ
ปาดโอ้ย ห้องมันเล่าห้องปาดห้องปาด อ้าว
ใส่กับนี่มะเขือซอม
โอเคเอาทั้งแห
จำเบะจำเบะ
จำ
มะนาว
นี่คือตำส้มที่อร่อยที่สุดในกัดบง
ใช่
ฮะ
อร่อยแน่
อร่อยที่สุดในกัดบง
ๆอันนี้มาซ้ำพอ
นี่มาซ้ำพอ
ใส่
ใส่
เส้นพอใส่
ทั้งแหก เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ยังไม่เรียบร้อยค่ะ
ทั้งแหกน้ำปลา
ช่วง
ฮะ
กันไหน
ใส่อะไรอีก
ไปกดท้าย
ใส่
ฮะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม ฮัลโหล
เดินฮอกเอาอะเดินฮอกไอ้ดิเดินฮอกอะเดินฮอกอะ
ไล่โล
เอาพูดนะหากบามึงมา
เป็นไงบ้าง
น้ำตาลอีกค่ะ
นี่นะรสทำเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปนั่งข้างล่าง
ข้างล่างเหรอ จะดีเหรอ
ดีแค่
เหรอ เรียบเสร็จแล้วหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย
อีใส่หัว
แซ่บ
ฮะ
มันแซ่บ
จริงเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้างรู้สึกว่าชิมบ่อยแล้วเกินไหม
มันอร่อย
เนี่ยนะอร่อย แต่ทำหน้ารู้สึกก็จะใส่นะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมดูนะ
ชิม
อยากกินได้เตอร์กากินยากอี
ก็มือทั้งค้อน
อันนี้ปีเขาเรียกว่าปี